หากเราอยากจะเกิดใหม่ในชาตินี้ เพียงแค่ปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างในความคิดของเรา ปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างในความเชื่อของเราที่เราเคยมีมาแต่ดั้งเดิม เราก็จะได้รับการเกิดใหม่มีชีวิตใหม่ เพราะว่าอันที่จริงแล้วความเชื่อของเราและความคิดของเรานั่นเอง ที่เป็นตัวกำหนดชีวิตของเรา ที่ชีวิตของเราเป็นแบบไหนก็เพราะเรามีความคิดความเชื่อแบบนั้นมาตั้งแต่ดั้งเดิม แต่ว่าเราหลายๆคนอาจจะไม่เคยรู้ตัวมาก่อน เราได้รับการถ่ายทอดปลูกฝังหรือสั่งสอนกันมา เราจึงทำตามๆกันมาตามความคิดความเชื่อนั้น แต่เมื่อเราอยากจะเกิดใหม่ อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ อยากจะได้ชีวิตใหม่ เราต้องมาสำรวจตรวจตา ตื่นขึ้นมาตื่นรู้ว่าเรามีความคิดความเชื่อแบบไหน เมื่อเรารู้แล้วเราจึงจะได้เปลี่ยนความคิดความเชื่อของเราใหม่ เมื่อความคิดความเชื่อของเราเปลี่ยนไป ชีวิตของเราจึงเปลี่ยนไป เราจึงได้สิทธิที่จะเกิดใหม่ณวินาทีนั้นๆได้เลยทันที